พี่ จักผลงานหน่อยนะครับ จักเรื่องไหนจักเรื่องเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สทบ้านนอกครับ
อืม
มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องบักซิ่งเมียง
ซิงเมียง
เออคนขอหลาย
เออ
เอฟ ซี ขอหลายเสียเหลือเกิน
หมดแล้วอดไม่ไหว
มีอยู่มือหนึ่ง
มือหนึงอีกแล้ว
เออ <laughs> มีอยู่มือหนึ่ง
อืม
มีเมือง สองเมืองนี่ทางฝั่งทาง ไอ้ตอนเหนือนี่
อืม
เพิ่นมาท่า
อืม
ท่าเมืองของพระราชานี่ไอ้ของไอ้นี่ว่า สิมาวาดรูปแข่งกัน
อ่า
มาที่นี่เขาก็ว่าตกลงว่าสิลงผู้ใดแพ้นี่เสียเมืองมาเถอะ
เออ
บัด
ยิงยิงใหญ่แห้งวาดรูป
ยิงไงแห้งเมือง สองเมืองนั่นเขาก็ วาดรูปเก่ง
อืม
ภายในสิบวินาทีนี่
อืม
ต้องวาดให้ได้ ผู้ใดวาดได้หลาย
อืม
ผู้นั้นชนะได้เมือง
เออ
สองเมืองมาหอดเมืองเจ้าของนี่หาคนวาดบ่มี
อ่า
หาคนวาดบ่มีปรึกษากันแล้ว เอาผู้ใดมาวาดเนาะ
เออ
เขาว่าผู้ใดวาดได้ให้ท่องหีบหนึ่ง
อืม
บักเชียงเมียงก็
ต้องหยังต้องยิบต้องหยอดนะลูกพี่
ห่วย ท่องหยิบท่องหยอดบักสัตว์
อืม
ให้ท่องหีบหนึ่ง
เออเออ
เชียงเมียงว่ามาผมสิไปวาดให้ว่าซั่น
เออ
ไอ้พระราชาน่ะก็โอ้ยมันแมนบ่ล่ะเชียงเมียงว่าซั่น
อืม
มึงวาดให้ได้แท้เด้มึงวาดบ่ได้กูตัดคอมึงทิ่ม
เออ
ได้ว่าซั่น
เออ
เชียงเมียงนี่ขอท่องสองหีบว่ะ
เออ
พระราชาว่าคันมึงวาดได้กูให้สามหีบว่าซั่น
เออ
บาดที่นี่เมืองสองเมืองนั่นก็ลุกขึ้นวาด สิบวินาที
เออ
เปิดเปิดเปิด คนแรกนั่นวาดจิงโจ้กับลูก
เออ
มันได้สองตัว
เออ
โอ้ยสิบวินาทีก็ว่า มันบ่โดนเนาะ
เออ
เมืองที่สองนั่นก็
อืม
ว่าวาดเก่งแล้ว
เออ
วาดเป็นรูปหมู
อืม
กับลูก
อืม
อีกตัวหนึ่งได้สองตัว
เออ
พวกเขาก็หัวเราะเยาะเย้ยทั้งพี่แล้วบ่มีสร้างวาดเนาะ
เออ
บักเชียงเมียงก็ นั่งอมขี้เขียวอยู่ยึกยักยึกยัก
เออ
ไปไหนมึงสิไปวาดเชียงเมียงว่าซั่นพระราชาว่า
เออ
มึงอยากถึกตัดหัวติ
อืม
โอ้ยสบายเห็นว่า
เออ
สบาย
อืม
หลายหลายก็พวกนี้หลายว่าซั่น
เออ
เอาปากกาให้ วาดรูปให้เชียงเมียงแน่ว่าซั่นเชียงเมียงว่าบ่ต้องว่าซั่น
เออ เออ
ไปหอดมือกับมือหานิ้วแล้วจุ่ม
เออ
จุ่มยืนขึ้นมองกระดานได้ก็ขูดลงเลยแหละทั้ง
เออ
ว่าซั่น
เออ
แล้วมึงวาดรูปอีหยังว่าซั่น
เออ
กูขี้กระเดียนหาโตเลยแล้ว ได้หลายก็มึง
เออ
ผมที่ยังวาดรูปขี้กระเดียนหาโต โอเค
เออมันแมนบ่เนี่ย โอเคครับ